สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำการวัดค่าระยะทางนะคะ และการวัดค่าพิกัดค่ะ ค่ะ โดยตัวนี้ที่นำมาค่ะ จะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Topcon ค่ะ รุ่น GTS 1002N ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมและลูกน้ำฟองยาวก่อนนะคะ ค่ะ โดยอันนี้นะคะเราได้ทำการตั้งมาไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะ ทำการเลือกรูปแบบของการยิงนะคะ โดยที่เรานะคะจะกดไปที่ชิปค่ะ เราจะเลือกยิงแบบนอนปริซึมนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการจะทำการวัดค่าพิกัดค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะกดไปที่ปุ่มเลข 4 ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะทำการวัดค่าพิกัดเป็นค่า NEZ ออกมาให้เรานะคะ ค่าพิกัด N นะคะจะอยู่ที่ 93.026 เมตรค่ะ ค่ะ ส่วนค่าพิกัด E นะคะ จะอยู่ที่ 100.180 เมตรค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะทำการวัดค่าพิกัดจุดต่อไปนะคะ ก็ให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการจะทำการวัดค่าพิกัดนะคะ แล้วทำการกดมีดที่ F1 ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราต้องการจะออกจากหน้าจอนะคะ ให้กดไปที่ปุ่ม Angle ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาแนะนำการวัดระยะทางนะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการจะทำการวัดค่าระยะทางค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเลข1นะคะ ที่เป็นลูกศรสามเหลี่ยมนะคะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะ ก็จะทำการวัดค่าระยะทางออกมาให้เรานะคะ ให้ดูที่ค่า HD นะคะ ค่ะ จะอยู่ที่ 6.987 เมตรค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีค่าระยะในแนวดิ่งนะคะ ดูที่ค่า VD ค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะทำการวัดระยะทางจุดต่อไปนะคะ ให้เราทำการกดมีดได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเราต้องการจะวัดระยะทางนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีปุ่มนะคะอยู่ข้างตัวกล้องนะคะ ตัวนี้สามารถวัดระยะทางได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการจะวัดค่าระยะทางค่ะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการกดไปที่มีดนะคะ หรือว่าปุ่มข้างๆได้เลยนะคะ ค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็จะทำการวัดค่าระยะทางออกมาให้เรานะคะ ให้ดูที่ค่า HD นะคะ จะอยู่ที่ 7.039 เมตรค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีค่าระยะดิ่งด้วยนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการวัดค่าระยะทางนะคะ แล้วก็วัดค่าพิกัดในตัวกล้อง Total Station ค่ะ
ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Topcon GTS 1002N ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 129,000 บาทค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมตัวใหญ่ 1 ตัวนะคะ ค่ะ ชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลนะคะ 1 ชุดค่ะ ค่ะ ชุดเป้าปริซึมพร้อมฐานนะคะ 1 ชุดค่ะ ค่ะ และแบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จนะคะ สินค้าของเรานะคะ รับประกันอยู่ที่ 1 ปีค่ะ สามารถ calibrate ได้ฟรี 2 ครั้งใน 1 ปีนะคะ ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ